สวัสดีค่ะ ทุกคนเล่าหมดของเราในวันนี้ จะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสัมผัสเรื่องราวที่ทั้งลึกลับ น่าทึ่ง และเต็มไปด้วยพลังแห่งความบริสุทธิ์ใจ เพราะนี่คือตำนานของเกาะลังกาวี ดินแดนที่ครั้งหนึ่ง ถูกเรียกว่า เกาะต้องคำสาปแต่สุดท้ายกลายเป็นสัญลักษณ์ของการให้อภัย และความหวังที่ส่องสว่าง เอาละค่ะ เตรียมตัวให้พร้อม แล้วไปดำดิ่งสู่เรื่องเล่านี้กันเลยดีกว่าค่ะ ย้อนกลับไปราวๆ 200 ปีก่อนนะคะ ในยุคที่ทะเลอันดามันยังคงเป็นทั้งผืนน้ำที่งดงามและเต็มไปด้วยความท้าทาย มีครอบครัวหนึ่งจากภูเก็ตที่ใช้ชีวิตแบบลุยๆ ค่ะ พวกเขาคือพ่อปันดักมายา และแม่ซิกอลัง สองสามีภรรยาพ่อค้าแม่ค้าที่เดินเรือทำการค้าระหว่างภูเก็ตกับเกาะปีนัง ซึ่งบอกเลยว่าชีวิตของพวกเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยสักนิด เพราะการค้าทางเรือในสมัยนั้นทั้งยากลำบากและเสี่ยงภัย แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็มีความหวังครั้งใหญ่ที่จุดประกายในใจ เพราะว่ามีซินแสท่านหนึ่ง เคยทำนายไว้ว่า ลูกสาวของพวกเขาที่ชื่อมัสสุรี จะเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการสูง และจะนำพาความร่ำรวยมาสู่ครอบครัว โห คิดดูสิคะ ได้ยินคำทำนายแบบนี้ ใครจะไม่อยากทุ่มสุดตัวเพื่ออนาคตของลูก ด้วยความหวังนี้ล่ะค่ะ ทั้งสองเลย ตัดสินใจเสี่ยงครั้งใหญ่ ขายบ้าน ขายที่ดิน ทุ่มทุกอย่างที่มีเพื่อซื้อเรือสำเภาลำใหญ่ แล้วมุ่งหน้าไปเริ่มชีวิตใหม่ที่เกาะปีนัง แต่โชคชะตามันก็เหมือนจะเล่นตลกกับพวกเขา เพราะว่าในระหว่างการเดินทาง เรือของพวกเขาดันเจอพายุร้ายแรงกลางมหาสมุทร คลื่นยักษ์ซัด ลมพัดแรงจนเรือแตกกระจาย จมลงสู่ก้นทะเลไปในพริบตาเลยค่ะ ทั้ง3คนพ่อแม่และมัสสุรี ต้องลอยคออยู่ในน้ำท่ามกลางความมืดมิด อธิษฐานด้วยหัวใจทั้งดวง ขอให้รอดชีวิต ขอให้คำทำนายนั้นเป็นจริง และแล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นค่ะ คลื่นมหาศาลซัดพวกเขามาติดที่ชายฝั่งของเกาะลังกาวี เกาะที่ในสมัยนั้นยังเป็นดินแดนป่ารกทึบ เต็มไปด้วยความลึกลับและความเงียบงัน ทีนี้ชีวิตใหม่บนเกาะลังกาวีก็เริ่มต้นขึ้นค่ะ แต่บอกเลยว่าไม่ใช่การเริ่มต้นที่สวยงามเหมือนในนิยาย เพราะชาวบ้านบนเกาะในยุคนั้นไม่ได้ต้อนรับคนนอกอย่างอบอุ่นสักเท่าไหร่ ครอบครัวของมัสสุรีเลยต้องตัดสินใจเดินทางลึกเข้าไปในป่าที่ยังไม่มีใครกล้าเข้าไป สร้างกระท่อมเล็กๆ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสุดๆ มัสสุรีในวัยเด็กนั้นเป็นคนที่ทั้งขยัน ซื่อสัตย์และไม่เคยพูดโกหกเลยสักครั้ง ซึ่งทำให้เธอกลายเป็นที่รักของพ่อและแม่มากๆค่ะ แต่แล้ววันหนึ่งวิกฤตครั้งใหญ่ก็มาเยือนเกาะนี้ เพราะเกิดภัยแล้งครั้งรุนแรง แหล่งน้ำที่เคยอุดมสมบูรณ์เริ่มแห้งขอด ผู้คนบนเกาะทยอยอพยพออกไป เหลือเพียงไม่กี่ครอบครัวที่ยังยึดมั่นอยู่ ความหวังของทุกคนดูเหมือนจะมอดดับลงไปพร้อมกับสายน้ำที่หายไป แต่ในความมืดมิดนี่แหละค่ะ ที่แสงสว่างของมัสสุหรีเริ่มฉายชัด เธอระลึกถึงคำทำนายที่พ่อแม่เคยเล่าให้ฟัง แล้วตั้งจิตอธิษฐานต่อเทพเจ้าด้วยใจบริสุทธิ์ว่า เธอคือผู้ที่มีบุญญาธิการจริง ขอให้ได้พบแหล่งน้ำเพื่อช่วยชีวิตทุกคน และแล้วสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นค่ะ ระหว่างที่เธอเดินอยู่ในป่า เธอสะดุดหินก้อนหนึ่ง หินนั้นกระเด็นออก เผยให้เห็นน้ำใต้ดินที่พุ่ง ขึ้นมา มัสสุหรีตื่นเต้นมาก รีบวิ่งกลับไปบอกพ่อแม่ ครอบครัวของเธอและชาวบ้านที่ยังเหลืออยู่ ช่วยกันขุดบ่อนั้นให้ลึกขึ้น จนกลายเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่ไม่เพียงดับความกระหาย แต่ยังมีพลังพิเศษ เพราะน้ำจากบ่อนี้สามารถรักษาโรคได้ด้วยค่ะ คนที่ป่วยอาบน้ำแล้วหายจากอาการเจ็บป่วย บางคนที่มีแผลที่ผิวหนังแค่จุ่มน้ำไม่กี่วัน แผลก็แห้งสนิท ข่าวลือเรื่องบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แพร่กระจายไปไกล จนผู้คนจากหมู่บ้านใกล้เคียง เริ่มเดินทางมาขอน้ำไปใช้ แต่มัสสุรีไม่ได้หยุดแค่การค้นพบน้ำนะคะ เธอยังมีน้ำใจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เพราะไม่ว่าใครที่ยากไร้ผ่านมา เธอจะมอบข้าวปลาอาหารให้โดยไม่ลังเลเลย แม้แต่ของที่ครอบครัวตัวเองมีอยู่น้อยนิด เธอก็ยอมแบ่งให้คนแปลกหน้า เธอยังสอนให้ชาวบ้านช่วยกันดูแลบ่อน้ำให้สะอาด ไม่ให้ใครนำไปใช้ในทางที่ผิด เรียกได้ว่า เธอเป็นเด็กสาวที่ทั้งสวยงามในจิตใจ และมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่เกินตัวจริง ๆ ค่ะ เมื่อมัสสุรีเติบโตเป็นหญิงสาว ความงามของเธอก็ยิ่งเปล่งประกาย ไม่ใช่แค่ความงามทางกายนะคะ แต่เป็นความงามจากน้ำใจที่เธอมอบให้ทุกคน ข่าวลือถึงความเมตตาและความงดงามของเธอ แพร่ไปไกล จนกระทั่งถึงหูของวันดารุส โอรสของสุลต่านผู้ปกครองเกาะลังกาวี เขาสงสัยว่าเด็กสาวคนนี้จะดีจริงอย่างที่เล่ากันหรือเปล่า เลยตัดสินใจปลอมตัวเป็นขอทาน เดินทางไปขออาหารจากเธอ ครั้งแล้วครั้งเล่ามัสสุรีก็ต้อนรับเขาด้วย รอยยิ้มและความเต็มใจ โดยไม่รู้เลยว่าเขาคือใคร ความเมตตาของเธอทำให้หัวใจของวันดารุสหวั่นไหว และความรักก็ค่อยๆ งอกเงยขึ้นในใจของทั้งคู่ค่ะ วันดารุสตัดสินใจสารภาพความจริงว่าเขาเป็นใคร และขอให้พระมารดาของเขาไปสู่ขอมัสสุรี แต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นค่ะ เพราะพระมารดาของเขามองว่ามัสสุรีเป็นแค่ลูกสาวของชาวบ้านธรรมดา ไม่มีเชื้อสายสูงศักดิ์ไม่คู่ควรกับโอรสของสุลต่านเลยสักนิด แต่เพราะวันดารุสยื่นคำขาดว่า ถ้าไม่ได้แต่งงานกับมัสสุรี เขาจะปลิดชีวิตตัวเอง พระมารดาก็เลยจำยอมจัดพิธีอภิเษกสมรสให้ แม้ว่าในใจจะเกลียดชังมัสสุรีอย่างสุดซึ้งก็ตาม ชีวิตหลังแต่งงานของมัสสุรีดูเหมือนจะมีความสุขนะคะ เธอได้เป็นมเหสีที่ชาวเกาะรักและชื่นชม เธอยังให้กำเนิดบุตรชายที่ชื่อวันฮาเกม ซึ่งเป็นเหมือนแสงสว่างในชีวิตของเธอ แต่ความสุขนั้นมันอยู่ได้ไม่นานเลยค่ะ เพราะในช่วงนั้น สยามกำลังขยายอำนาจวันดารุส ต้องออกไปทำศึก และมอบหมายให้องครักษ์คู่ใจดูแลมัสสุรีไว้ ทันทีที่วันดารุสจากไป พระมารดาก็เริ่มแสดงท่าแท้ออกมา สั่งให้ทาสหยุดทำงานทั้งหมด บังคับให้มัสสุรีทำงานหนักเพียงคนเดียว แม้ว่ามัสสุรีจะเหนื่อยและทุลักทุเลแค่ไหน เธอก็ยอมทำทุกอย่าง ด้วยหวังว่าจะชนะใจแม่สามีได้สักวัน องครักษ์ที่เห็นใจ เธอก็พยายามช่วยเหลือ แต่การกระทำนั้นกลับยิ่งจุดไฟความโกรธในใจของพระมารดาให้ลุกโชนยิ่งขึ้น และแล้วจุดเปลี่ยนที่เลวร้ายที่สุดก็มาถึงค่ะ วันหนึ่งขณะที่มัสสุรีทำงานหนัก เธอมอบผ้าคลุมฮิญญาบให้องครักษ์ใช้เช็ดหน้า แต่บริวารของพระมารดาดันมาเห็นเข้าพอดี แล้วรีบเอาเรื่องนี้ไปฟ้องว่า มัสสุรีมีชู้กับองครักษ์ พระมารดาไม่รอช้า สั่งประหารทั้งสองคนทันที องครักษ์ถูกฝังทั้งเป็น ส่วนมัสสุรีถูกมัดไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ กริชที่ใช้แทงเธอกลับไม่สามารถทำร้ายเธอได้ เธอจึงร้องขอให้ใช้กริชประจำตระกูลของเธอเอง ขณะที่เพชฌฆาตกำลังจะลงมือ มัสสุรีสาปแช่งด้วยน้ำเสียงที่ดังก้องว่า ถ้าเธอบริสุทธิ์ขอให้โลหิตที่ไหลออกมาเป็นสีขาว และไม่แตะพื้นดินเลย และมันก็เกิดขึ้นจริงๆค่ะ เมื่อกริชแทงลงไป เลือดของเธอพุ่งขึ้นสู่อากาศกลายเป็นสีขาวบริสุทธิ์ ขณะที่วันฮาเกม ลูกชายของเธอ ร้องไห้ราวกับรับรู้ความเจ็บปวดของมารดา ก่อนที่มัสสุรีจะจากโลกนี้ไป เธอสาปแช่งต่อว่า ผู้ใดที่อยู่บนเกาะแห่งนี้ ขอให้พบแต่ความทุกข์ยากลำบาก ตราบเจ็ดชั่วโคตร หลังจากนั้นเกาะลังกาวีก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ กลายเป็นดินแดนร้างที่เต็มไปด้วยความเงียบงัน เมื่อวันดารุสกลับมาจากสงคราม เขาพบว่าทุกอย่างพังทลาย มัสสุรีถูกฆ่าตายโดยน้ำมือของแม่ตัวเอง เขาเสียใจจนสละราชบัลลังก์ พาวันฮาเกมและกริชของมัสสุรี กลับไปภูเก็ต ส่วนพระมารดาเมื่อสิ้นชีวิต ศพของเธอกลับฝังลงบนเกาะไม่ได้ เพราะทรายจะดันศพขึ้นมาเสมอ จนต้องทำพิธีขอขมาต่อมัสสุรี และหาดทรายตรงนั้นก็กลายเป็นสีดำ ตั้งแต่นั้นมาเกาะลังกาวีก็ตกอยู่ภายใต้คำสาป 200 ปีแห่งความทุกข์ยาก ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม แผ่นดินไหว หรือการโจมตีของโจรสลัด ผู้คนที่เหลืออยู่ต่างหวาดกลัวและหมดหวัง ข้ามเวลามาถึงปีพุทธศักราช 2529 ค่ะ เกาะลังกาวียังคงถูกครอบงำด้วยความมืดมิด หาดทรายสีดำ กระจายไปทั่วชายฝั่งน้ำทะเล ที่เคยใสสะอาดกลายเป็นสีขุ่น ผู้ว่าการเกาะในยุคนั้นตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องแก้ไขปัญหานี้ให้ได้ ไม่ใช่แค่พัฒนาเศรษฐกิจ แต่ต้องแก้ที่รากของปัญหา นั่นคือการถอนคำสาปของมัสสุรีออกจากเกาะนี้ให้จงได้ กระบวนการค้นหาทายาทรุ่นที่ 7 ของมัสสุรีจึงเริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจังค่ะ นักประวัติศาสตร์ นักโบราณคดี และผู้นำชุมชนพื้นถิ่นร่วมมือกัน ขุดค้นเอกสารโบราณ จดหมายจากบรรพบุรุษและหลักฐานทางกายภาพ เช่น กริชประจำตระกูลที่ใช้ในการประหารมัสสุรี รวมถึงบันทึกชื่อวันฮาเกม ลูกชายของเธอที่ถูกทิ้งไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ หลังจากการค้นคว้าอย่างยาวนาน ในที่สุดพวกเขาก็พบเบาะแสสำคัญที่ภูเก็ตประเทศไทย เพราะที่นั่นมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อเมสิรินทรายายี เกิดในวันที่ 8 เดือน 8 ปีพุทธศักราช 2528 ซึ่งตรงกับวันแรม 8 ค่ำตามตำนานที่ระบุว่า ผู้ที่เกิดในวันนี้จะมีพลังเชื่อมโยงกับวิญญาณแห่งลังกาวี เมย์เติบโตในครอบครัวธรรมดาค่ะ แต่เธอมีความผูกพันกับมัสสุรีอย่างแปลกประหลาด เพราะว่าถ้าย้อนไปในวัยเด็กของเธอ เธอมักฝันเห็นหญิงสาวในชุดโบราณ ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ พร้อมเสียงร้องไห้ของเด็กทารกที่ดังก้องในหัวใจ แต่พอเธออายุครบ 14 ปี ในปีพุทธศักราช 2543 รัฐบาลมาเลเซียก็ติดต่อเธอ และเชิญเธอไปร่วมพิธีถอนคำสาปอย่างเป็นทางการ โดยมีหลักฐานมากมายยืนยันว่า เธอคือทายาทรุ่นที่ 7 ไม่ว่าจะเป็นกริชประจำตระกูลที่ถูกเก็บรักษาไว้ในตู้กระจก หรือจดหมายลายมือของวันฮาเกม ที่เขียนไว้เมื่อหลายศตวรรษก่อน พิธีถอนคำสาปถูกจัดขึ้นท่ามกลางความลุ้นระทึกของชาวเกาะค่ะ สถานที่คือสุสานของมัสสุรี ซึ่งเชื่อว่าเป็นจุดศูนย์กลางของพลังงานคำสาป เมย์สวมชุดขาวบริสุทธิ์ เดินนำกริชประจำตระกูลของมัสสุรีไปวางไว้บนแท่นหิน ขณะนั้นเองก็มีสายลมอ่อนๆพัดผ่าน เอาฝุ่นผงสีดำบนพื้นลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า กลายเป็นแสงสีทองอร่าม แล้วค่อยๆจางหายไป ชาวบ้านเล่าว่า ในคืนนั้นเอง พวกเขาได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กทารก เปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะเบาๆ ราวกับวันฮาเกมกำลังยิ้มด้วยความสุข หลังพิธี หาดทรายสีดำเริ่มค่อยๆ เปลี่ยนเป็นสีขาวสะอาด น้ำทะเลที่เคยขุ่นก็กลับมาใสแจ๋ว ปรากฏการณ์น้ำท่วมและแผ่นดินไหวลดลงอย่างน่าประหลาด ชาวเกาะรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่หนักอึ้งในใจถูกยกออกไป ราวกับภาระ 200 ปีได้คลายลงในที่สุด จากนั้นเกาะลังกาวีก็เหมือนได้เกิดใหม่ค่ะ รัฐบาลมาเลเซียลงทุนพัฒนาเกาะอย่างเต็มที่ สร้างสนามบินนานาชาติ โรงแรมหรู และเส้นทางท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติอันงดงามของเกาะ ภายในเวลาไม่กี่ปี ในปีพุทธศักราช 2550 ยูเนสโกก็ประกาศให้ลังกาวีเป็นมรดกโลกทางธรณีวิทยา ด้วยระบบนิเวศที่สมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟอายุกว่า 550 ล้านปี ถ้ำหินปูนน้ำตกที่ไหลริน หรือชายหาดสีขาวที่ทอดยาว นักท่องเที่ยวจากทั่วโลก หลั่งไหลมาเยือน ทั้งเพื่อสัมผัสความงามของธรรมชาติ และเพื่อเยี่ยมสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับตำนานของมัสสุรี เช่น บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เธอค้นพบ หรือต้นไม้ใหญ่ที่ครั้งหนึ่ง เคยมัดเธอไว้ใต้ร่มเงา ทุกวันนี้เกาะลังกาวีไม่ใช่แค่แหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเท่านั้นนะคะ แต่มันยังเป็นสถานที่ที่สะท้อนพลังของความบริสุทธิ์ใจและการให้อภัย ตำนานของมัสสุรีถูกเล่าขานผ่านพิพิธภัณฑ์ เทศกาลประจำปี และการแสดงแสงสีเสียงที่ทำให้เรื่องราวของเธอยังคงมีชีวิต ส่วนเมศิรินทรายายี หลังจากพิธีถอนคำสาป เธอก็กลับไปใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายที่ภูเก็ต เธอเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าคำสาปไม่ใช่แค่เรื่องลึกลับ แต่มันคือบทเรียนที่สอนเราว่า ความเกลียดชังสามารถทำลายได้มากเพียงใด แต่การเชื่อมั่นในความดี และการให้อภัยสามารถปลดปล่อยเราได้ ถ้าคุณมีโอกาสได้ไปยืนบนหาดทรายสีขาวสะอาดของลังกาวี แล้วมองออกไปยังทะเลอันดามันที่ระยิบระยับด้วยแสงแดด ลองเงี่ยหูฟังเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ดีๆนะคะ คุณอาจได้ยินเสียงกระซิบเบาๆของมัสสุรี ที่บอกว่าความสงบที่คุณสัมผัสได้ในดินแดนนี้ เกิดจากหัวใจที่บริสุทธิ์ของผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้ที่แม้จะถูกทรยศ แต่ไม่เคยทรยศต่อความดีในตัวเธอเลย และถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวลึกลับ แรงบันดาลใจ ชีวประวัติของบุคคลสำคัญ เหตุการณ์อัปเดตในโลก และตำนานที่เล่าด้วยใจแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเล่าหมดนะคะ เราจะพาคุณไปค้นพบเรื่องราวสุดมหัศจรรย์อีกเพียบ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ